ก็สวัสดีครับ tv สิบห้านิ้วไฟไม่เข้านะครับผม นี่ครับรุ่นนี้ครับ สิบห้านิ้วไฟไม่เข้านะครับ ที่เจอก็คือหม้อแปลงเสียนะครับผม ใช้หม้อแปลง สิบสองโวลต์ สามสิบหก วัตต์ คือแกะออกมาแล้วก็จะเจอรอยช็อตแบบนี้นะครับ ก็จะเหมือนเดิมครับ เหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะใช้วิธีแปลงนะครับ ถอดมอสเฟตทิ้งไปนะครับ ถอดมอสเฟตออกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไดโอดที่ช็อตนะครับ สองตัวก็ ถอดออกนะครับ ฟิวส์ก็ขาดนะครับ แต่ยังไม่ต้องเปลี่ยน ก็จะใช้ power pack สิบสอง โวลต์นะครับ แบบนี้นะครับ ติด heatsink นะครับผม heatsink ตัวเดิมนะครับ แล้วก็หาวิธีใส่นะครับ เพราะว่า จะต้องประกอบให้ฝาครอบได้นะครับ ผมก็ใช้กาวนะครับ เพราะว่าหาที่ยึดไม่ได้ก็ใช้กาว ตอนนี้ก็ซื้อมาจากเซเว่นนะครับ กาวที่ความยึดติด สูงนะครับ แล้วก็รอให้แห้งนะครับ ตอนนี้ก็แน่นครับ แน่นแล้ว ต่อไปใช้สีเขียวนะครับ สายไฟสีเขียวและสีดำ แบบนี้นะครับ มาต่อเข้าที่คอนเดนเซอร์ สี่ร้อย โวลต์ตัวนี้นะครับ ก่อนใส่คือเราต้องทดสอบเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับ ว่ามีไฟ ค้างที่คอนเดนเซอร์ไหมนะครับ แล้วก็ spark ทิ้งไปนะครับ ถึงจะทำตรงนี้ต่อได้ สีเขียวก็ใส่บวก สีดำใส่ลบนะครับ สีเหลืองใส่ที่ขา D นะครับของ มอสเฟต ก็คือขากลางนะครับ สายสีแดงก็ใช้ไฟเลี้ยงนะครับ ต้องหาไฟเลี้ยงที่ออกจากหม้อแปลง switching นะครับ ก็คือขานี้นะครับ ก็จะผ่านไดโอด แล้วก็เข้าเก็บประจุที่ ที่ C นะครับ มันจะอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวส่องเข้าไปดูนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมใส่ไว้นะครับ ต่อไปสายสีขาวก็ต่อเข้าที่ opto ครับเหมือนเดิมครับ ตัวนี้นะครับคือ opto สี่ขา สีดำนะครับ ต่อเข้าที่ขาสี่นะครับ ขาที่สามจะเป็นขั้วลบเสมอนะครับ ต่อเข้าที่ขาสี่ก็จะมี ไอ ซี ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับ ให้ถอดออกด้วยนะครับ นี่ครับ ถอดออกแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับผม โดยที่ฟิวส์ยังไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ใช้มิเตอร์จับ แล้วก็ใช้ปลั๊กหัวแรงนะครับ จิ้มที่ฟิวส์นะครับ แล้วสังเกตที่เข็มมิเตอร์ ขึ้นนะครับผม พอจิ้มที่ฟิวส์แล้วไฟก็จะเข้าไปในวงจรได้ เพื่อลดความเสียหายนะครับ เราก็ใช้วิธีนี้ก่อน ก็ขึ้นนะครับผม ต่อไปก็เปลี่ยนฟิวส์นะครับ แล้วก็ประกอบลงกล่องเหมือนเดิมนะครับ ปิดฝาให้เรียบร้อย ต่อ tv ก็เป็นอันติดนะครับผม ก็เป็นวิธีแปลงนะครับ ชุบชีวิตมันขึ้นมานะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม